สวัสดีครับ ผมดร.พิรุณ สัยยะสิทธิ์พานิช อธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับ Land Restoration Desertification and Drought Resilience เป็นธีมหรือหัวข้อที่โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น อี พี ได้กำหนดขึ้นนะครับเพื่อรณรงค์ให้ทุกประเทศทั่วโลกนะครับดำเนินการไปในทิศทางเดียวกันในวันสิ่งแวดล้อมโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในวันสิ่งแวดล้อมโลกปีนี้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมภายใต้หัวข้อ Our Land Our Future We Are Generation Restoration หรือพลิกฟื้นผืนดินสู้วิกฤตภัยแล้ง ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมงานวันสิ่งแวดล้อมโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ หรือสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live ของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม แล้วพบกันทุกท่านครับ